สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้ Random ที่มีหัวข้อชื่อว่า เส้นทางรักระหว่างคุณกับเขา ในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่พลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ขอดูพลังงานของคุณค่ะ ใบแรกนะคะออกมาเป็นเจ็ดไม้ ใบที่สองนะคะ สองถ้วย ใบที่สาม อัศวินถือเหรียญ แปดไม้ The Emperor และ Judgment นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนธาตุน้ำ และคนธาตุดินนะคะ ส่วนราศีนะก็มีเพียงแค่ราศีเมษราศีเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าดูจากพลังงานของคุณแล้วเนี่ย อืม บีมองว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือข่าวสารจากทางไกล ซึ่งคุณรอมาตั้งแต่เมษา ในณเวลาเนี้ยค่ะ คุณก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะ ดูเหมือนว่าตัวของคุณเองอะค่ะ กลัวว่าจะไม่ได้นะคะ กลัวว่างานนี้จะไม่สำเร็จ อืม กลัวว่ามันจะหลุดมือคุณไป เพราะคุณน่ะก็รอมานานแล้วนะคะ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงเนี้ยค่ะ น่าจะเงียบๆ น่าจะนิ่งๆ อาจจะคุยกันน้อยนะคะ หรือมีเรื่องราวทำให้คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่คืบหน้า ความสัมพันธ์ไม่พัฒนา ไม่มั่นใจว่าเรายังคงเป็นแฟนกันไหม ไม่มั่นใจว่าเรายังคงเป็นคู่ชีวิตกันไหม ไม่มั่นใจว่าเรายังคงเป็นคนคุยที่รู้สึกดีซึ่งกันและกันหรือเปล่านะคะ มันมีพลังงานแบบนี้ขึ้นมานะ อ่ะ แล้วทีนี้นะคะ ในพลังงานของคุณเนี่ย ก็เหมือนกับตัวของคุณน่ะ ทำได้เพียงแค่รอนะคะเนี่ย นะคะ ทำได้เพียงแค่รอ แต่คุณเองก็ปรารถนา อยากจะให้ทุกอย่างในสิ่งที่คุณรอเลยค่ะ มันสำเร็จแล้วก็สมหวัง ถึงแม้ว่าในบางครั้งคุณจะมีความรู้สึกว่ามันหงุดหงิดในใจอะ อยากจะให้มันได้วันนี้หรือว่าพรุ่งนี้เลยนะคะ แต่คุณก็รู้ว่าสิ่งที่คุณรอนะคะ มันอาจจะไม่ได้ ตอบกลับมาได้เร็วทันใจคุณนะคะ คุณก็เลยรู้สึกเหมือนกับหักห้ามใจตัวเองนะคะ พยายามสงบจิตสงบใจ นี่คือพลังงานของคุณ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานในฝั่งของเขานะ The Moon นะคะ สามดาบ The Lover The Sun อัศวินถือดาบ และ The High Priestess อืม เขาน่ะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปกันไม่รอดใช่ไหม พลังงานของเขานะคะ พลังงานของคนเกิดวันจันทร์ พลังงานของคนเกิดวันอาทิตย์ พลังงานของคนราศีเมถุน ถ้าเป็นธาตุก็มีเพียงแค่ธาตุลมธาตุเดียวเท่านั้น นะคะ พลังงานของเขาเนี่ยต่อจากเมื่อกี้เลยที่บีพูดไปว่าคุณรู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจน คุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป คุณรู้สึกเหมือนเขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา คุณรู้สึกเหมือนกับว่า อนาคตของคุณและเขาเนี่ย มันอาจจะเป็นไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วหรือเปล่านะคะ เพราะเขาเอง ทำตัวมีความลับ เพราะเขาเองไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ แม้ว่าบางคู่บางคนอาจจะเป็นแฟนกันหรืออาจจะเป็นคู่ชีวิตกันไปแล้ว แต่คุณสามารถสัมผัสได้ว่ามันไม่ได้ชัดเจนอย่างที่สถานะที่ให้กัน ทุกอย่างมันดูคลุมเครือ ทุกอย่างมันดูมองไม่ออกเลยว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆไหมนะคะ แล้ว เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะเกิดมาตั้งแต่ในช่วงของเดือนมีนานะคะ มีนาเมษาอ่ะ ในช่วงเนี้ยค่ะ ก็คือจะเหมือนกันกับฝั่งของคุณ เพราะคุณเหมือนรอคอยบางอย่าง ตั้งแต่ในช่วงของเดือนเมษาแล้ว แต่คุณเองก็ยังไม่ได้คำตอบ ฝั่งเขาเองก็ขึ้นมาเดือนนะคะ ประมาณนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ก็ดูเหมือนว่านะคะ ในพลังงานของเขาเนี่ย ทุกอย่างนะคะในตอนนี้เขาเองก็รู้สึกเหมือนกันนะคะว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนกันกับสภาวะของความไม่ชัดเจนนะคะ หรืออะไรก็ตามที่เขาทำลงไป เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สบายใจเหมือนกัน การงานที่มันผิดพลาดนะคะ การเงินที่มันเหมือนกับว่ามันหมุนไม่ทันหรือมันอาจจะทันแต่ว่ามันยังต้องมีค่าใช้จ่ายที่รออยู่ตรงหน้าอีกแบบนี้ค่ะ มันเหมือนกับเขาเองรู้สึกว่าตัวเองอะวางแผนหลายๆอย่างนะคะ ยังไม่ค่อยดีมากนัก เขาเองก็เสียใจนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตของเขานะคะ แต่เรื่องของความรักเนี่ยบีก็บอกได้เลยว่าตัวของเขาเองอะค่ะ เหมือนกับว่าในช่วงจังหวะเวลาเนี้ย ก็สับสนในใจเหมือนกัน เหมือนกันกับคุณเลย เพราะคุณเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ อืม เขาเองก็เหมือนกันค่ะ ลังเลนะคะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วคุณและเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ หรือว่าอนาคตอ่ะมันจะเดินไปในรูปแบบไหน เพราะเหมือนเขาเองต่อให้จะให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ แต่การกระทำของเขามันไม่ได้ชัดเจนตามนั้น แล้วเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไม คือมันค่อนข้างมีความสับสนในตัวของเขาเองนะคะ เขาดูเป็นคนคิดมากนะ เขาดูเป็นคนขี้ระแวงอะ หรือเขาดูเป็นคนที่ปากกับใจไม่ค่อยตรงกันอะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ มาดูความรู้สึกในใจที่มีให้กันนะ มาดูฝั่งคุณนะคะ คุณรู้สึกกับเขายังไงนะคะ ขอดูความรู้สึกลึกๆในใจของคุณค่ะ ขอฝั่งของเขานะคะ ขอดูความรู้สึกลึกๆในใจในฝั่งของเขานะ อ่า ก็ต้องบอกว่าความรู้สึกลึกๆในใจนะคะ ที่ออกมาจากฝั่งของคุณแล้วก็ฝั่งของเขาน่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ยังเหมือนกันนั่นคือการที่คุณเองก็ยังมองว่าคนคนนี้น่ะก็ยังเป็นคนที่คุณรู้สึกดีนะคะ ยังเป็นคนที่คุณเองก็ยังต้องการมีอนาคตในวันข้างหน้ากับเขา ซึ่งนะคะ ต่อให้จะมีใครอื่นเข้ามานะคะ แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นสามารถให้ความมั่นคงและความชัดเจนกับคุณได้มากกว่าคนที่คุณคบอยู่ แต่คุณก็ไม่ได้เลือกคนอื่น คุณก็ยังคงมีใจที่มั่นคงให้กับเขาคนนี้นะคะ เราบีก็มองว่าถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขามันเกิดการสะดุดเกิดเกิดการสะดุดเกิดขึ้น คุณจะเลือกอยู่คนเดียว นี่คือความคิดของคุณที่คุณมีให้กับเขาเลยนะ แล้วในฝั่งของเขานะคะ ที่เหมือนกันกับคุณน่ะ นั่นคือการที่คุณมองเขาว่าเขาเป็นคนสำคัญใช่ไหมอ่าเขาเองอันที่จริงแล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่สำคัญนะคะ เป็นคนที่เข้ามาแล้วสอนให้เขาเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ เข้ามาแล้วสอนให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักความรักนะคะ เพราะคุณให้ความรักที่เป็นรักแท้กับเขานะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็นสองถ้วยนะคะ คุณให้รักแท้กับเขา แต่ตัวของเขาเองให้นะ เขาให้ความรักกับคุณนะ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นรักแท้จริงๆเห็นไหมคะ ตรงเนี้ย มันคืองูนะคะทุกคน เห็นไหมเนี่ย แบบงูอะฉก ฉกแขนอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ คุณให้เขาโดยที่ไม่มีเงื่อนไข แต่เขาเองให้เหมือนกัน แต่มันก็ยังมีบางอย่างที่มันเป็นเงื่อนไขอยู่นะคะ อืม มันมีความแตกต่างกันตรงนี้ แต่ทั้งคุณและเขานะคะ ลึกๆแล้วในใจอ่ะ ก็ยังคงมีความรู้สึกให้กันและกันนะคะ ไม่ได้เปลี่ยน อ่ะ ต้องบอกว่าใจอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แต่แค่สถานการณ์บางอย่างของระยะทางความห่างไกลอะไร อะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นปัจจัยที่สามอะค่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์น่ะดูเหมือนไม่มั่นคงนะคะ มาตอบคำถามกันนะคะว่า อนาคตความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เส้นทางความรักของคุณและเขานะ ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะ The Magician นะคะ อืม ไพ่ของความไม่ชัดเจนน่ะ ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ The World นะ หกถ้วย สี่ไม้ โอ้ เก้าไม้ มันค่อนข้างอึดอัดหน่อยนะเนี่ย พลังงานที่ออกมานะคะ อืม เพราะบีมองว่าปัญหาที่เจอกันอยู่ไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะคะ มันยังคงเป็นดาบที่มันยังทิ่มแทงใจของคุณแล้วก็เขา อนาคตความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะยังไม่ได้มีอะไรนะคะ มั่นคงมากขึ้นนะคะ อนาคตในระยะเวลา สามถึงหก เดือนนี้นะคะ ที่คุณเจอคลิปนี้น่ะ บีบอกได้เลยว่า อนาคตความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ ทุกอย่างถ้ามันไม่ชัดเจน มันยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ทุกอย่างที่มันเป็นความอึดอัดนะคะ ในตอนนี้ที่มันเป็นเหมือนดาบที่มันทิ่มอยู่อะค่ะ เพราะว่ามันมีไพ่สิบดาบขึ้นมาตรงนี้นะแล้วก็มีไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ที่ออกมาในลักษณะที่บางคู่บางคนมาเจอกันในจังหวะเวลาที่ไม่ใช่ มาเจอกันในจังหวะเวลาที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจมีคนของตัวเอง หรือทั้งสองฝ่ายมีนะคะ ทั้งคู่ก็ได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับกรณีของคุณนะ แต่บีอะเห็นไพ่ที่มันซ้อนเนี่ยค่ะ ขึ้นมาอืม แล้วมันก็ค่อนข้างเด่นตั้งแต่พลังงานของเขาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบีจึงมองว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตอะค่ะ มันจะยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนมากไปกว่าตอนนี้ ตอนนี้เป็นยังไง อนาคต สามถึงหก เดือนข้างหน้าก็จะยังคงเป็นแบบนั้นนะคะ ยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน ยังไม่ได้มีการเคลียร์ใจกัน ยังไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นความสุขอย่างแท้จริงที่มันจะเกิดขึ้น ทุกอย่างยังคงมีความรู้สึกกังวล ทุกอย่างยังคงเป็นปัญหาที่มันทิ่มแทงใจ ทุกอย่างยังคงไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความมั่นคงจริงๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตามของความสัมพันธ์ เพราะสิ่งที่พี่ไพ่ออกมานะคะ มันชัดเจนมากๆว่าความสุขความเติมเต็มมันจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ อนาคตความมั่นคงหลายๆอย่างในความรักก็ยังมองไม่เห็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกอย่างในความสัมพันธ์จะยังคงนิ่งนะคะ ยังคงไม่มีอะไรเคลื่อนไหวจริงๆ อืม ดูแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างอึดอัด แล้วเหมือนคุณเองอะรอคำตอบจากเขาใช่ไหม บีก็บอกกับคุณได้เลยว่าคุณจะยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากเขา เมื่อคุณถามเขาอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่คุณได้กลับมานั่นคือความเงียบค่ะ สิ่งที่คุณได้กลับมานั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณหมดหวังอะ อืม หรือคุณแบบเครียดหนักกว่าเดิมแบบเนี้ยค่ะ เพราะคุณต้องการคำตอบ คุณต้องการอะไรที่มันสามารถที่จะแบบให้มันชัดไปเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่สิ่งที่คุณได้จะทำให้คุณกุมขมับ จะทำให้คุณเอามือก่ายหน้าผากเลยแหละ เพราะบีว่ามันคือความเงียบนะ ไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ อนาคตความสัมพันธ์อะ สุดท้ายเราเนี่ยก็เหมือน เหมือนกับว่าต่างคนต่างแยกย้ายด้วยนะ อืม เหมือนต่างคนต่างแยกย้าย เพราะดูเหมือนกับในตอนนี้ก็อยู่ไกลกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กัน อยู่ไกลกัน อ่ะ มาดูจากไพ่ Oracle นะ อ่า จริงๆด้วยนะคะ คือในส่วนของไพ่ Oracle น่ะ ไพ่ Oracle ก็ออกมาบอกกับเราเลยนะคะว่า คือการพูดการคุย การคบกัน การสานความสัมพันธ์นั้นยังคงอยู่แน่นอนนะคะ เพราะต่างคนต่างก็รู้สึกดีต่อกันและกันจริงๆ แต่ถ้าต้องการการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่มันจะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น มันยังคงไม่สามารถเป็นไปได้ค่ะ ยังคงมีการขัดอกขัดใจซึ่งกันและกัน ยังคงเป็นสถานการณ์ที่ยังไม่สามารถนะคะ ที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันราบรื่นได้ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยความสัมพันธ์นี้ก็จะไปกันแบบนี้ละค่ะ ไปกันแบบตะกุกตะกักนี่แหละ ไปกันแบบเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง เพราะยังไม่พร้อมที่จะจริงจังแบบคุยกันด้วยเหตุผลจริงๆอะ เพราะพี่มองว่าฝั่งคุณน่ะ อารมณ์ของคุณนะคะค่อนข้างที่จะคงที่นะ แต่คุณก็มีความหวั่นไหวเหมือนกัน เพราะคุณต้องการคำตอบที่ชัดเจน แต่ฝั่งเขาเนี่ยดูเป็นคนที่ไม่พร้อมนะคะ ที่จะพูดคุยถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น พลังงานก็เลยออกมาบอกว่ามันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้ อนาคตในวันข้างหน้า ความสัมพันธ์ต่อให้มีการสานความสัมพันธ์กัน ทุกอย่างมันก็จะไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็จะไปได้เรื่อยๆนี่แหละ ไม่ได้ปล่อยมือจากกัน แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า บีอ่านตามไพ่ที่ออกมานะคะทุกคน พลังงานในวันนี้ บีมั่นใจแหละว่าคุณเหนื่อย บีมั่นใจเลยว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวเหมือนกันที่คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ อืม แต่ถ้าคุณต้องการความชัดเจนไปมากกว่านี้นะ บีก็ย้ำเลยว่ามัน มันเป็นไปได้ยากมากค่ะ เพราะบีว่าตัวของเขาเองอะไม่พร้อม แต่คุณน่ะพร้อม เพราะคุณให้เขาอะด้วยรักที่แท้จริงอะคุณให้เขาแบบไม่มีเงื่อนไขอะแต่ว่าเขาน่ะมีเงื่อนไขกับความรักครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าเงื่อนไขนั้นจะมาจากสาเหตุใดก็ตามอะแต่บีมองว่ามันก็ดูไม่ค่อยแฟร์กับคุณเท่าไหร่ มาดูพี่นางฟ้านะคะ ว่าพี่นางฟ้าจะตอบเราว่าอะไร การกลับมาของคนรักเก่า อืม ยังไงก็กลับค่ะ ถ้าตอนนี้คุณห่างกันอยู่ ยังไงก็ได้กลับมาพูดคุยกันแน่นอนนะคะ บางคนน่ะเป็นคู่ชีวิตกันไปแล้ว บางคนก็ยังนะคะ คือคุณทั้งสองคนน่ะมีโอกาสที่จะเป็นคู่ชีวิตกันและกันละค่ะในอนาคตเนี่ยนะ แต่ว่าเส้นทางนะคะ ที่มันจะไปถึงจุดนั้นน่ะ มันไม่ราบรื่นนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ราบรื่น ในณเวลานี้ต่างคนต่างก็คิดถึงกันอยู่นะ คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณและรอเวลาที่จะได้มาพบมาเจอกันนะคะ คุณและเขาจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ย พี่ไพ่ก็ย้ำนะว่า อย่ารักใครมากเกินไป จนลืมรักตัวเอง คุณจะต้องรักตัวเองให้เป็นนะคะ ต้องรักตัวเองก่อน ก่อนที่คุณจะมอบความรักให้กับคนอื่นนะคะ อย่ามองข้ามความสุขของตัวเองค่ะ คุณและเขามีความเป็นคู่ทวินเฟลม อ่า ใช่ มีพลังงานแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งไพ่ The High Priestess นะ มีไพ่ The Moon นะคะ แล้วก็มีไพ่สองถ้วยขึ้นมาบ่งบอกถึงความเป็นคู่ของกันและกัน แล้วก็มีไพ่ The Lover ขึ้นมาด้วยนะคะ อืม แต่รักในครั้งนี้นะกว่ามันจะสมหวังนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าคุณมั่นใจว่าคนคนนี้ใช่ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นเส้นทางความรักเส้นใหม่กับเขาคนนี้แน่นอนนะคะ แต่มันก็ค่อนข้าง toxic อะ พี่ไพ่ก็ย้ำแบบนั้นนะ แต่คุณและเขามีความเป็นคู่เก่าที่มาจากอดีตชาตินะคะ การห่างกันไปแบบกระทันหันนะ จะได้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบกระทันหันค่ะ มาดูวันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ ราศีตอนต้นคลิปและท้ายคลิปใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ คนที่เกิดวันที่สิบนะคะ หรือราศีมังกร คนที่เกิดวันที่หกนะคะ หรือว่า เอ่อ ราศีกันนะคะ คนที่เกิดราศีธนู หรือคนที่เกิดวันที่เก้า คนที่เกิดวันที่เจ็ดนะคะ หรือคนที่เกิดราศีตุล และคนที่เกิดวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข ห้าสิบเอ็ด สามสิบห้า สามสิบหก สี่สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบแปด แปดสิบ แปดสิบสอง หกสิบสาม ยี่สิบหก และหกสิบหก นะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการแนะนำสีผึ้งและกำไลนะคะ มาเริ่มกันที่กำไลสมปรารถนานะคะ กำไลสมปรารถนานะคะ ทำจากหินหยกพม่าแท้นะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักเมตตานะคะ ผ่านการปลุกเสกมามากกว่า เก้า วาระนะคะ ในกำไลแต่ละเส้นนะคะ ก็จะประกอบด้วยน้ำมันว่านพญาไก่แดงนะคะ แล้วก็ตะกรุดหัวใจมนุษย์นะคะก็จะเด่นในด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะคะ มีแต่คนรักคนหลงนะคะ แล้วก็ให้โชคลาภด้วยนะคะ คนขาดคู่จะพบคู่ คนขาดรักจะพบรักนะคะ การงานมีแต่คนรักคนเมตตานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ จะมีรุ่นพิเศษนะ จะเป็นรุ่นไม้กลายเป็นหินนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มในด้านของบารมีนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะ ให้เราได้เลือกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเขียวหยกขาวไม้กลายเป็นหินหยกน้ำผึ้งนะคะ สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลกลางน้ำตาลเข้มนะคะ หรือว่าหยกเขียวจักรพรรดินะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ มาต่อกันที่สีผึ้งสมปรารถนานะคะ สีผึ้งสมปรารถนานะ ก็จะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครรักมีแต่คนเอ็นดูช่วยเหลือนะคะตรึงใจผู้อุปถัมภ์นะคะ โชคลาภทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง รับเงินคล่องมือนะคะ เป็นสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกแบบดั้งเดิมนะคะ จากปู่เสริฐมากสวัสดิ์นะ ศิษย์หลวงพ่อเคนวัดถ้ำคูหาเขาอีโต้นะคะ สีผึ้งนะคะจะตลับละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนกำไลราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านขวามือนะคะ มาสอบถามกันได้เลยนะคะโอเค ฝากสีผึ้งและกำไลด้วยนะคะ